ครับวันนี้
การบ้านอันไหนที่เป็นแตงโม
แตงโมเหรอไหนเปิดให้ป้าดูหน่อย
เอ้า
เอ้า
มีลม
<laughs> ลมเย็นเลยเนาะ แตงโมแตงโมแตงโม
อันนี้หนูยังไม่ทำ
แตงโมแตงโมแตงโมอันนี้ยังไม่ทำใช่ไหม
อันนี้ทำไปแล้ว
อืม ทำไปแล้ว อืม อากาศเย็นไออีกแล้ว ไหนเปิดดูซิวันนี้การบ้านอะไรเอ่ย อันนี้ทำหมดแล้วใช่ไหมเนี่ย
อันนี้ยังไม่ทำ
อ๋ออันนั้นยังไม่ทำ
อันนี้ทำไปแล้ว
อันนี้ทำแล้ว อันไหนอีกอันนี้ทำไปแล้ว
อันนี้ทำไปแล้ว สองอันทำแล้ว
เก่งมากอันนี้นะสิ หัวข้อทายซิสีอะไร โอ้ยผลไม้เยอะเลยเนาะเฮ้ยอันนั้นอะไรนะเนี่ยอันนี้อะไรเนี่ย
แตงโม
แตงโมสีอะไร
สีแดง
เก่งมากอันนี้อะไร
อันนี้
เออมะละกอ
มะละกอ
ที่มาริยาชอบกินไงสีอะไรมะละกอ
สี สีเป็นสีส้ม
สีอะไร สีส้มเก่งมากแล้วเนี่ยล่ะคะ
มะขาม
ฟักทองสีอะไร
สีส้ม
สีส้มถูกต้องเหมือนกันเลยแล้วเนี่ยล่ะคะ
แครอท
แครอทสีอะไรสีส้มเหมือนกันสุดท้ายอะไรคะ
สีส้ม
อะไรเอ่ยติ๊กตักติ๊กตัก ฮะ
สับปะรด
สับปะรดสับปะรดสีอะไร
สีเหลือง
เก่งมากมายาทำถูกหมดเลย อ่ะปรบมือให้ตัวเองหน่อย
วันนี้ครูอาไม่มา
อ้าวคุณอาไม่มาเหรอ
ครูอากลับมาเร็วมาก
<laughs> ทำไมคุณอากลับบ้านเร็วมากเลยเหรอ
ไม่ใช่ครูอากลับที่โรงเรียนแล้ว
อ๋อคุณอากลับที่โรงเรียนเร็ว
อันนี้หนูทำ